สวัสดีตอนเช้าๆครับเพื่อนๆนี่ ลุงปั่นพามากินข้าวตอนเช้านะครับ เมนูวันนี้ก็จะเป็นปลาร้า สับนะครับ แล้วก็คั่วใส่ไข่นะครับ ก็เอาปลาร้าเป็นตัวๆมาสับนะครับ สับให้ละเอียดเลยนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ ซอยตะไคร้ใบมะกรูดข่า หอมแดงกระเทียมพริกผงคลุกเคล้าลงไปผสมให้มันเข้ากันนะครับคลุกเคล้ากันให้ทั่วเลยนะครับ แล้วเราก็เอาไข่ใส่สักลูกสองลูกนะครับ ไปคั่วในกระทะนะครับให้มันสุกพร้อมๆกัน อร่อยอร่อยครับ กินกับผักสดๆที่เราเก็บมาจากในสวนนะครับ ก็จะเป็นแตงกวาถั่วฝักยาวผักกาดหืน แล้วก็ยอดผักเม็กสดๆนะครับ สดสะอาดปลอดภัยไร้สารเคมีตกค้างแน่นอน เพราะว่าผักเราปลูกเองทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ อร่อยสดสะอาดแน่นอนนะครับ มีปลาทูทอดนะครับ แกเผ็ดด้วยนะครับ แล้วก็นี่เป็น ผัดเผ็ด นกกระทานะครับ อร่อยอร่อยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็อร่อยนะครับ แต่นี้เมนูหลักของเราเลยนะครับ วันนี้ครับ แล้วก็ไปดูรับชม ขั้นตอนตอนที่ลุงไปเก็บผักในสวนมาเลยครับ ไปไปรับชมพร้อมกันเลยครับผม สวัสดีช่วงเช้าๆครับเพื่อนๆนะครับ ทุกๆคนเลยนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโมนะครับ เกษตรพื้นที่น้อยสร้างแหล่งอาหารไว้ในบ้านของเราแบบง่ายๆ สไตล์ลุงปั่นนี่แหละครับ เช้านี้ลุงปั่นพามา เข้าสวนเพื่อรดน้ำนะครับ ฝนไม่ตกมาสองวันแล้วนะครับ โดยปกติถ้าเราปลูกพืชอยู่ลงพื้นดินเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรดน้ำบ่อยขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าลุงปั่นปลูกในกระถางนะในตะกร้า ในกระมังในคุถังอะไรพวกนี้นะครับเพื่อนๆ ลุงปั่นก็เลยจำเป็นที่จะต้อง ถ้าฝนไม่ตกสองวันขึ้นไปนี่ก็จำเป็นจะต้องรดน้ำให้เขานะครับ เพราะว่าดินก็จะแห้งนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเราปลูกในถุงปุ๋ยบ้างในกระถางบ้างคุถังบ้างกระมังบ้างตะกร้าบ้างนะครับก็เลยจำเป็นที่จะต้อง ถ้าฝนไม่ตกลงมาเลยก็จำเป็นจะต้องรดน้ำให้เขา เพราะว่าน้ำ ในดินของเขาความชื้นต่างๆก็จะ ระเหิดระเหยออกไปหมดก่อนนะครับ ช่วงนี้ลุงปั่นก็ยังไม่ได้ปลูกผักอะไรเพิ่มเติมนะครับ นอกจากว่าปลูกปลูกผักปังนะครับนี่ ได้ต้นกล้ามาสามต้นก็เลยใส่ตะกร้า แล้วก็ทำเอาไม้มาทำข้างให้เขาขึ้นนะครับ ตอนนี้ติดแล้วล่ะครับเพื่อนๆที่ติดแล้วนะ กำลังแตกยอดใหม่ขึ้นมาแล้วนี่ นี่นะครับกำลังแตกยอดใหม่ขึ้นมาแล้วติดแล้วต้นแข็งแรงแล้วนะครับต้นแข็งต้นเขาแข็งแรงหมดแล้วนี่สามต้นเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะให้เขาขึ้นนี้นะครับ แค่นี้ก็ เก็บรับประทานเหลือๆเลยนะครับ ผมถ้าเขาขึ้น ตั้งขึ้นลำได้แล้วนะครับ ก็เก็บรับประทานได้เหลือๆเลย เพราะว่าส่วนใหญ่ผักเราปลูกมานี่ก็ เวลาเราเก็บไปรับประทานก็เก็บอย่างละเล็กละน้อยนะครับไม่ได้ เก็บเยอะนะครับเพราะเราปลูกไว้รับประทานเองก็ไม่จำเป็นต้องปลูกอะไรเยอะแยะมากมายครับ อย่างละเล็กละน้อยขอให้ มันครอบคลุมหลายๆชนิดนะครับ เพื่อเพียงพอต่อปริมาณในการบริโภคต่อการใช้ของเรานะครับ แต่ถ้าเราปลูกเพื่อทำธุรกิจในการค้าขายอะไรเงี้ยก็จำเป็นต้องปลูกเยอะๆแต่ละชนิดนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เลย ปลูกอย่างละเล็กละน้อยส่วนใหญ่ลุงปั่นก็จะปลูกอย่างละเล็กละน้อยนะครับไม่ได้ปลูก เยอะแยะมากมายอะไรนะครับ ปลูกก็แค่พอได้รับประทานภายในครัวเรือนของเราเนี่ยง่ายๆแค่นั้นเองนะครับ ไม่ว่าเป็นพริกมะเขือกะเพราแมงลักโหระพา หรือว่าผักบุ้งผักขะแยงผักแพรวแตงกวาถั่ว อะไรพวกนี้นะครับตะไคร้ใบมะกรูดก็ปลูกอย่างละเล็กละน้อยครับเพราะว่าพื้นที่เรามีน้อยนะครับพื้นที่เรามีจำกัด จะไปปลูกอย่างละสิบยี่สิบต้นเลยก็ไม่ไหวนะครับ เราจะไม่มีพื้นที่ให้ปลูกอย่างอื่นต่อนะครับ จากนั้นเช้านี้เดี๋ยวเราไปรดน้ำผักกันดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ แล้วรดน้ำผักเสร็จแล้วลุงปั่นก็จะพาเพื่อนๆไปเก็บ ตัวฝักยาวกับแตงกวาเก็บผักกาดหืนเก็บผักเม็ก นะครับไปกินกับปลาร้าสับนะครับคั่วใส่ไข่อร่อยอร่อยเลยนะครับเพื่อนๆนะครับปลาร้าสับก็ เราเอาปลาร้ามาเป็นตัวๆมาสับให้ละเอียดนะครับไม่ให้มีก้างนะครับแล้วเราก็ซอยตะไคร้ใบมะกรูดหัวข่าใส่นะครับ คลุกเคล้ากันแล้วก็เอาไข่ไข่เป็ดหรือไข่ไก่นะครับตีแล้วคนๆให้ผสมกันแล้วก็เอาไปคั่วนะครับให้มันสุกทั้งสองอย่างเลยแล้วก็มากินนะครับใส่พริกผงไปผสมตอนคั่วนะครับตอนเราคั่วปลาร้ากับไข่เราก็ใส่พริกผงไปด้วยนะครับ ปริมาณพริกก็เอาแต่ ตามความชอบของบุคคลเลยนะครับเพื่อนๆนะครับปรุงรสเอาตามความชอบเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้ปรุงรสเพิ่มนะครับลุงปั่นไม่ได้ปรุงรสเพิ่มเลยนะครับ ก็มีปลาร้าสับละเอียดแล้วก็ซอย กระเทียมหอมหัวแดงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ซอยละเอียดละเอียดเล็กชิ้นเล็กๆแล้วก็ใส่ ลงไปในไข่ใส่พริกผงแล้วก็ เอาไข่ตีคนกับปลาร้านะครับคลุกเคล้ากันให้มันเข้ากับพวกเครื่องปรุงต่างๆเข้ากันให้หมดนะครับ พวกสมุนไพรต่างๆที่เราใส่ไปนะครับให้มันเข้ากันให้หมดแล้วก็เอาไปคั่วให้มันสุกนะครับแล้วก็มากินกับ ผักสดๆที่เราปลูกในสวนนี่แหละครับเพื่อนๆอร่อยครับอร่อยแน่นอน อ่าถ้าใครไม่เชื่อลองไปทำตามดูนะครับสูตรนี้อร่อยแน่นอนลุงปั่นทำกินมาตลอดนะครับ ง่ายๆครับ สำหรับคนบางคนเขาไม่ขี้เกียจทำแจ่วปลาร้าก็นี่เลยง่ายๆเลยนะครับ ไม่ยุ่งยากเลยครับเพื่อนๆครับนี่นะครับ ลุงปั่นต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ลุงปั่นด้วยดีเสมอมาในทุกๆคลิปนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชอบวิดีโอสไตล์แบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงปั่นด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงปั่นได้ทำคลิปดูเพลินๆสบายๆไปเรื่อยๆนะครับคลิปลุงปั่นไม่ต้องซีเรียสนะครับไม่ต้องเครียดนะครับเวลารับชมชมแบบเพลินๆสบายๆนะครับชมให้คลายเครียดชมแล้วอย่ามีความเครียดนะครับ ที่ลุงปั่นไม่มีความเครียดนะครับสาระอ่ามีบ้างไม่มีบ้างก็ ดูดูเพื่อความบันเทิงจำเริญใจกันดีกว่านะครับเกษตรพื้นที่น้อยปลูกผักสร้างแหล่งอาหารไว้ในครัวเรือนของเราในบ้านบริเวณบ้านของเราแบบง่ายๆสไตล์ลุงปั่นนี่แหละครับปลูกอย่างละเล็กละน้อยเอาไว้รับประทานเอง ลดค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วเราก็จะได้บริโภคผักที่สดสะอาดปลอดภัย ไม่มีสารเคมีตกค้างอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าปุ๋ยเราก็ใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยจากมูลสัตว์จากใบไม้หมักปุ๋ยหมัก น้ำหมักอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่มีวัตถุที่เป็นสารเคมีมาเจือปนแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นผักของเราก็สดสะอาดปลอดภัยอย่างแน่นอนครับผมเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็มารดน้ำผักนะครับมารดน้ำผักเพราะว่าผักเรา มันปลูกในตะกร้าบ้างในกระถางบ้างนะครับฝนไม่ตกมาสองวันแล้วเราก็ต้องเป็นต้องให้น้ำเขาด้วยครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะขาดน้ำนะครับ เขาให้ดอกออกผลมาก็จะแค่แกนนะครับต้นก็จะแค่แกน ให้ไม่สมบูรณ์แบบนะครับเพื่อนๆนี่ครับดูแลง่ายๆครับ ใช้เวลาไม่มากนะครับ ใช้เวลาไม่มากอยู่ในสวนผักใช้เวลาแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับเพราะว่าแปลงผักเราบันแปลงเล็กๆพื้นที่น้อยๆนะครับ หลังจากลุงพามารดน้ำผักเสร็จแล้วลุงก็พาเก็บผักไปกินกับ ปลาร้าสับนะครับ หรือบางคนชอบกินป่นนะ หรือแจวก็เก็บไปกินสดๆได้เลยนะครับเก็บไปแล้วก็ไปล้างน้ำเอาพวกขี้ฝุ่นขี้ดินออกเฉยๆนะครับ แค่นั้นก็พอไม่ต้องไปล้างน้ำส้มหรือว่าน้ำด่างทับทิมอะไรเหมือนอย่างที่เขา ซื้อผักมาจากตลาดเนาะอันนี้เราปลูกเองมั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่นะครับถ้าชอบวิถีชีวิตเกษตรผสมผสานพื้นที่น้อยๆเกษตรแปลงเล็กๆเกษตรพื้นที่น้อยนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโมให้ลุงด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงนะครับสำหรับใครที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นให้กำลังใจนะครับลุงต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ ลุงตอบรับประกันว่าตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ไม่มีลืมครับตอบทุกคอมเมนต์อาจจะช้าบ้างตอบเร็วบ้างก็ อยู่ที่ช่วงเวลาเนาะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยครับแตงกวานี้ลุงว่าจะตอนแรกว่าจะรื้อทิ้งเมื่อวันอาทิตย์เมื่อวานนี้นะครับแต่มาดูแล้ว เขายังติดดอกออกผลอยู่อีกเยอะอยู่เลยนะครับลุงก็เลยกะว่าจะเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ ว่าจะ ดูแลเลี้ยงต้นเขาไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ ให้ดูจากก็จะมาดูว่าสภาพต้นเขามันยัง สมสมบูรณ์ดีมากขนาดไหนนะครับถ้ามันไม่สมบูรณ์ดีมากก็ ค่อยรื้อทิ้งนะครับ แต่ถ้ามันสมบูรณ์ดีเลี้ยงแล้วมันสมบูรณ์ดีต่อนะครับก็จะไว้รื้อพร้อมกันกับถั่วฝักยาวเลยนะครับ ถั่วฝักยาวนี่ก็อาจจะเก็บไว้ไม่เต็มที่ก็จะสองรุ่นนะครับ สองรุ่นแล้วก็รื้อเลยแล้วก็จะปลูกใหม่นะครับแล้วก็จะเตรียมดินปลูกใหม่เนาะ คราวนี้ก็จะปลูกเพิ่ม จะเอาดินใส่กระสอบปุ๋ยเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับขยายขึ้นมาแล้วก็จะวางตั้งห่างๆแล้วก็จะปลูกถั่วฝักยาวฝั่งหนึ่งปลูกแตงกวาฝั่งหนึ่งนะครับ โดยเฉลี่ยให้เท่าๆกันคราวนี้เราก็จะ ได้มีปริมาณในการ ของผลผลิตที่เท่าๆกันนะครับเพื่อนตอนนี้เราวางลุงวางกระสอบปุ๋ยมันชิดกันเกินไปนะครับ มันก็เลย การเจริญเติบโตไม่ดีครับต้นเขาไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาชิดกันอยู่ชิดกันเกินไปนะครับ รดน้ำนะครับ ผมก็ปลูกในกล่องโฟมบ้างนะครับผ่าหลังจากภาชนะที่หาได้นะครับเหลือใช้ตะกร้าบ้างนะครับ หรือบางทีก็เป็นคุถังบ้างถุงปุ๋ยบ้างนะครับกระมังแตกเก่าๆบ้างครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นของที่เหลือใช้นะครับ อันนี้ก็ไอชะอมนี่ก็กำลังรัดยอดใหม่เยอะเลยละครับลงตัดให้มันครับเดี๋ยวก็จะได้เก็บไป ผสมไข่ไข่ทอดเป็นไข่เจียวชะอมนะครับกินกับน้ำพริกกะปิอร่อยอร่อยนะครับนี่ครับนี่มีให้กินวนเวียนผลเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเราปลูกแบบ คละเคล้าคลุกเคล้าอย่างเล็กๆและน้อยเนี่ยครับ เราก็จะมีผักให้เราวนเวียนได้รับประทานกันเรื่อยๆนะครับ อันนี้พวกนี้เป็น ไผ่นะครับลุงชำเอาไว้ว่าเป็นก้าพันเอาไว้ที่จะไปปลูกนะครับ ก็จะมีไผ่บงหวานมีไผ่ยักษ์เมืองน่านแล้วก็จะมีไผ่กิมซุงหรือว่าไผ่เลี้ยงน้องนะครับ เอาไว้อย่างละกอสองกอนะครับ เอาไว้เป็นก้าพันธุ์นะครับเอาไว้ปลูกในแปลงเกษตรผสมผสานนะครับที่ต่างจังหวัดนะครับเก็บก้าสายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ ใครเขาเอาอะไรมาให้เป็นก้าพันธุ์เขามาให้ก็เก็บสะสมเอาไว้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อหาให้มัน สิ้นเปลืองงบประมาณนะครับ ว่าจะปลูกต้นใบชะพูก็ยังไม่ได้ปลูกนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวให้มีเวลาว่างๆก็จะมาปลูกผักเพิ่มเติมแล้วก็จะรื้อพวก ผักอันเก่าๆที่ว่ามัน มันอาอายุมันเกินแล้วนะครับเพื่อนๆอายุมันเกินแล้วเคลียร์ของเก่าออกนะ แล้วก็ปลูกของใหม่เข้าไปแทนที่อะไรประมาณนั้นแหละครับ รดน้ำให้เขาชุ่มชื่นหน่อยส่วนใหญ่อยู่ในกระถางหมดนะครับลุงไม่ได้ค่อยได้ปลูกลงดินเพราะว่าพื้นที่ดินนี้มัน ไม่ดีนะครับเป็นดินไม่ดีมันเป็นดินเอ่อเขาเรียกว่าเศษปูนเขามาถมที่นะครับ แล้วก็เป็นลูกรังเป็นหินคลุกนะครับผสมผสานก็คลุกเคล้ากันไปเลยดินกับสภาพดินไม่ดีนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องไปหาซื้อดินมาปลูกนะครับ แต่ถ้าเป็นดินเดิมๆบ้านใครเป็นดินเดิมๆดินดีๆนะครับพื้นดินดีๆก็ปลูกลงดินเลยก็ได้นะครับแต่ก็จะ ดูแลยากนิดนึง control น้ำลำบากนิดนึงนะครับช่วงหน้าฝนนะครับ ช่วงหน้าแล้งก็ต้องให้น้ำบ่อยๆนะครับ แต่ถ้าเราปลูกใส่กระถางนี่นะครับเราก็ทนง่ายครับ control น้ำได้ง่ายๆหน้าฝนก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะงืมน้ำหรือว่าน้ำเยอะเกินไปนะครับ หน้าหน้าแล้งก็ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะ แห้งเกินไปนะครับเพราะว่าเราให้แป๊บเดียวเราก็เสร็จแล้วพอปลูกผักใส่กระถางง่ายๆอย่างนี้แหละครับเพื่อนๆครับ ครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับไม่ว่า อยู่ในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับนี่นะครับ ความสุขเล็กๆที่เรา รังสรรค์สร้างขึ้นมานะครับ ปลูกอะไรแล้วมันมันตายแล้วก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปเสียใจไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเราก็ปลูกขึ้นมาใหม่ได้ครับของพวกนี้ ง่ายๆอยู่แล้วนะครับ ดูแลบำรุงรักษาง่ายๆครับ เราชอบกินผักชนิดไหนแล้วก็หาผักชนิดนั้นแหละครับมาปลูกเอาไว้นะครับ ง่ายๆเลยครับเพื่อนๆครับอันนี้ก็เป็นขนุนนะครับนี่ขนุนทองประเสริฐลุงชำเอาไว้อยู่สิบ กว่าถุงนะครับเอาไว้ไปปลูกนะครับเป็นสายพันธุ์ ทำจากเมล็ดเลยครับไม่ต้อง คิดเยอะนะครับไม่ต้องไปตรงไปตอนนะครับเพราะขนุนนี่หกปีก็ให้ผลผลิตนะครับถ้าต้นเขาสมบูรณ์จริงๆนะครับ ถ้าดินดีจริงน้ำดีจริงนะครับหกปีได้ผลผลิตแน่นอนนะครับถึงว่าจะ ทำจากเมล็ดนะครับ พื้นที่สำหรับนั่งดื่มกาแฟนะครับของลุงปั่นต้องใบไม้ร่วงเยอะนะครับต้อง ทำความสะอาดใบไม้ออกไปนิดนึงนะครับ มาให้มันสกปรกนะ มาให้สกปรกมาให้พื้นสกปรกนะครับเพื่อนๆ อืมครับมาให้พื้นดินมาให้พื้นที่เรานั่งสกปรกครับ ดูแลทำความสะอาดให้เขาหน่อยนะครับ เรามานั่งดื่มกาแฟแล้วสบายสบายชิวๆครับ ส่วนใหญ่ลุงปั่นก็จะมานั่งดื่มกาแฟอยู่แถวนี้แหละครับ ทุกวันตอนเช้านะครับ กับตอนเที่ยงนะครับ ตอนทำงานเวลาเวลาเบรกหลังจาก เวลาเบรกของชั่วโมงทำงานเราจะมีเวลาเบรกนะเราก็มานั่ง ดื่มกาแฟชิลๆอยู่แถวนี้แหละครับ คลิปลุงปั่นดูเพลินๆสบายๆครับไม่ต้องเครียดอะไรนะครับ ลุงก็ รังสรรค์หาพื้นที่นะครับ รังสรรค์หาพื้นที่นี่เลยครับ ภายในโรงงานขออนุญาตเจ้าของเจ้าเจ้านายนะครับ รังสรรค์สร้างขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นมุมพักผ่อนสบายๆดื่มกาแฟนะครับ เพื่อนคนงานบางคนเขาก็มานั่งรับประทานอาหารอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามีบ่อปลามีอะไรนะครับ ให้ความสบายสบายใจกับพวกเขานะครับ เดี๋ยวลุงก็เติมน้ำให้บ่อปลาสักหน่อยนะครับ หลังจากเปลี่ยนผ้าบ่อปลามา ก็ น้ำก็อยู่ดีอยู่นะครับน้ำก็อยู่ดีอยู่ นี่นะครับ ความสุขสดชื่น ธรรมชาติที่เรารังสรรค์ขึ้นมาเองได้นะครับ ปลาก็มีอยู่หลายชนิดอยู่นะครับ โอเคเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ เดี๋ยวลุงปั่นพาไปเก็บผักดีกว่าเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นเราไปเก็บถั่วฝักยาวก่อนนะครับเก็บถั่วฝักยาวก่อนนะครับ นี่เลย โอเค ลูกโตๆฝักสวยๆนะครับเพื่อนๆในลูกโตๆฝักสวยๆเลยครับ เป็นไงนะครับนี่ ถั่วฝักยาว เราเก็บแตงกวาเลยครับนี่เดี๋ยวเขาจะแก่ก่อนนะครับนี่ ไปเลยเยอะๆเลย หมดแล้วยังแตงกวา ลุงก็เห็นว่ามันมีหลายหน่วยอยู่นะมันซ่อนอยู่ในใบใต้ใบนี่นะครับอีกลูกหนึ่งครับนี่ ถ้าเราทานไม่หมดเราก็ไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อนก็ได้เนาะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวไปหาต่อครับ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปไว้ในคูถังก่อนครับ เอาคูถังไปตั้งตรงใกล้ๆดีกว่านะเพื่อนๆนะ เวลาเก็บแล้วจะได้เอามาใส่คูถังใกล้ๆไม่ต้องเดินไกลนะ เก็บเลยครับ ลูกมันจะเล็กก็ไม่เป็นไรเก็บไปเลย มันโดนแมลงเจาะก็มีนะ เพราะว่าลุงไม่ค่อยได้ลง ช่วงนี้มัน อันนั่นบ่อยครับก็เลยไม่ค่อยได้ลงมาดูมันเด้อ ไปดูอีกครับมีลูกอีกหรือเปล่าครับเพื่อนๆครับ ลูกเล็กๆอย่างนี้มันขอดแล้วก็เก็บไปเลยครับนี่ กินก็กินได้อร่อยเหมือนกันนะครับนี่ เพราะว่ามันใกล้จะเขาเรียกว่ามันจะนั่นแล้วนะครับ ก็จะไม่ต้องลวกไม่ต้องจงไว้ให้ลูกโตแล้วครับนี่ พอกินได้ก็เก็บไปกินเลย กินกับ ปลาร้าสับคั่วใส่ไข่อร่อยๆเลยครับนี่แตงกวาเนี่ยนะครับกับถั่วฝักยาวนะ อร่อยของคู่กันเลยนี่ถั่วฝักยาวนี่ก็เก็บเลยครับนี่ ไม่ต้องรอครับนี่เก็บเลยนี่เดี๋ยวเขาจะแก่ก่อนครับนี่ นี่ ยอดเลยครับนี่ ไปดูแตงกวามีเหลืออีกไหมครับแตงกวามีหลงเหลืออีกหรือเปล่า ดูสิแตงกวาเรามีหลงเหลืออีกไหมนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บผักกาดหืนนะครับ ไปเก็บผักกาดหืนอีกสัก กำนะครับผักกาดหืนไม่ต้องไปเก็บไปเยอะนะครับ เพราะมันใส่ตู้เย็นแล้วมัน มันจะเหี่ยวมันจะเฉานะครับเก็บไปแค่พอรับประทานนะครับผักกาดหืนนะครับ โอ้นี่แตงกวาอีกลูกนึงครับนี่ เก็บเลยครับเก็บเลยแตงกวาเก็บเลย แตงกวามันมันแก่แล้วมันก็ร่วงทิ้งเยอะเหมือนกันเนาะ เราเก็บรับประทานไม่ทันนะครับ มันก็ร่วงทิ้งเยอะแยะอยู่เหมือนกันนะ ป่ะ ตอนแรกว่าจะเอามะเขือด้วยแต่มะเขือยังลูกไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะ ลูกมะเขือก็ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่เนี่ย ตอนแรกว่าจะเก็บมะเขือด้วยลูกจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ก็เลยยังไม่เก็บก็ไว้รอบหน้าดีกว่าเอาผักกาดหืนดีกว่านะครับเพื่อนๆนี่ กาดหืนนี่แหละครับ กินกับปลาร้าสับสุดยอดเลยนะครับคู่กันได้ดีเลยนะครับเลือกเอากองามๆเลยครับนี่ เลือกเอากอใหญ่ๆสวยๆเลย นี่ครับมันก็จะได้ ถ้าเราถอนออกขึ้นไปรับประทานบ้างนะครับ ต้นเล็กมันก็จะโตขึ้นมาแทนที่นะ เก็บไปแค่พอรับประทานก็พอครับไม่ต้องเก็บไปเยอะนะครับกะว่าเรารับประทานแค่ใดเราก็เก็บไปแค่นั้นแหละครับ แค่นี้ก็พอแล้วนี่ครับกินคนเดียวนะ อร่อยอร่อยแล้วครับ เมื่อวานนี้ก็เก็บ มะเขือม่วง มะเขือยาวสีม่วงไปรับประทานนะเพื่อนๆนะครับ ไปต้มกิน ก็เด็ดรากกับใบที่มันไม่สวยออกนะครับ เด็ดรากกับใบที่มันไม่สวยออก เสร็จแล้วเราค่อยไปล้างน้ำนะครับทำความสะอาด ด้วยน้ำอีกทีนึงนะครับ พวกขี้ดินอะไรพวกนั้นนะครับ แค่นั้นก็รับประทานได้แล้วครับ พวกใบไม้อะไรที่มันติดมาแค่นี้ก็โอ้โหเหลือแหล่แล้วครับรับประทานนี่ครับ ที่เดี๋ยวไปเก็บผักเม็กต่อแล้วครับเพื่อนๆไปเก็บผักเม็กต่อ เก็บผักเม็ก ผักเม็กนี่อยู่ไกลนิดนึงเพราะมันเป็นต้นไม้ยืนต้นเนาะ ปลูกเอาไว้ไกลจากพื้นที่อันนั้นเรานิดนึงนะครับ นี่เลยผักเม็ก ฝนตกใหม่ๆนะครับ ให้ยอดสวยๆเลยครับนี่กินกับปลาร้าสับนะครับเพราะว่ามันรสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆเนาะ กินกับปลาร้าสับก็ดีนะครับนี่ ยอดเลยนี่ครับนี่ โอ้ยอดงามๆเลยครับนี่ยอดออกใหม่ๆเลยครับ ฝนหน้าฝนนี่ก็มีผักเม็กมาได้รับประทานนะครับ อันนี้ก็ปลูกไว้ต้นเดียวเองครับไม่ได้ปลูกเยอะนะ ปลูกไว้แค่ต้นเดียวนะครับนี่ ปลูกไว้แค่พอได้รับประทานนะครับ พอรู้ว่าได้มีเพื่อเก็บกินแค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆไม่ได้ปลูกเยอะ ปลูกเยอะมันก็เปลืองพื้นที่พื้นที่เรามีน้อยนะครับเพื่อนๆพื้นที่เรามีน้อย เราก็ต้องแบ่งปันพื้นที่ ให้กับผักชนิดอื่นด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆนี่ แค่นี้ก็เหลือแหล่นะครับนี่ บายครับนี่ นะครับ นี่ก็ได้ผักมาสามสี่ชนิดเลยครับวันนี้เช้านี้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปล้างนะครับ นี่ครับ มีผักเบกนะครับ มีผักกาดหืนมีแตงกวามีถั่วฝักยาวนี่อู้แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วครับนี่กับข้าวเราเนี่ยกินได้ทั้งวันเลยครับ โอเคสำหรับเช้านี้ลุงปั่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ลุงปั่นนะครับพามาลดผักนะครับแล้วก็เก็บผักไปกินกับ ปลาร้าคั่วใส่ไข่อร่อยๆนะครับปลาร้าสับคั่วใส่ไข่อร่อยๆนะครับ ลุงปั่นต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ลุงปั่นด้วยดีเสมอมาในทุกๆคลิปเลยนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอ สไตล์แบบนี้วิธีแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโมให้ลุงด้วยนะครับ รับชมคลิปลุงปั่นก็ดูเพลินๆสบายๆบันเทิงใจดีกว่าครับไม่ต้องเครียดซีเรียสอะไรมากมายนะครับคลิปลุงปั่นนะครับ นี่ก็ฝากรับกวนช่วย ดูเป็นกำลังใจให้ลุงปั่นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเช้านี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตหน้าที่การทุกๆคนนะครับร่ำรวยร่ำรวยกันนะครับ สวัสดีครับแล้วพบกันคลิปต่อไปจะเป็นคลิปพาไปดูอะไรทำอะไรก็รอติดตามรับชมเลยนะครับ โชคดีมีชัยกันทุกคนนะครับ